ภูเก็ต EP 2 ตามมาเลยค่ะทุกคน เอี้ยงยังอยู่ภูเก็ตนะคะทุกคน ที่นี่ประเทศไทย ที่นี่ภูเก็ตทุกคน มุมภูเก็ตมีโรงแรมสวยงามมากเยอะจริงๆทุกคน ที่นี่ไม่ได้เคปพันวาเหมือนคลิปที่เอี้ยงลงตอนเช้านะคะทุกคน ที่นี่ภูเก็ต ที่นี่ประเทศไทย โรงแรมที่เอี้ยงไปเที่ยวคือ เคลสรีสอร์ทแอนด์สปาพูลวิลล่าทุกคน ที่นี่อยู่ใกล้กับหาดป่าตองนิดเดียว แต่ทุกคนเชื่อไหม โรงแรมแถวนี้มีเยอะมาก แต่ที่เอี้ยงไปเนี่ย เคลสรีสอร์ทแอนด์สปาพูลวิลล่าเนี้ยทุกคนเชื่อไหมวิว ทุกคนดู คือวิวระดับน้ำของสระว่ายน้ำกับวิวภูเขา กับวิวทะเลคือเป็นระนาบเดียวกันเลย สวยงามมากจริงๆ ทุกนี้ถ้าใครไปเนี่ย คือจุดสำหรับเช็คอินสำหรับถ่ายรูปได้เยอะจริงๆ ทุกคนแนะนำเลยนะคะ เอี้ยงคนหนึ่งล่ะ ถ้าช่วงหน้าร้อนน่ะ คือเอี้ยงชอบเที่ยวทะเลมากที่สุดทุกคน แล้วก็จะเล่นน้ำ เล่นแบบเล่นเยอะด้วยนะคะทุกคน เอี้ยงเป็นคนผิวสองสี เอี้ยงเล่นน้ำจนแบบว่าตัวดำเมี่ยมกันไปเลยแหละ คือชอบมากจริงๆ แต่มุมของโรงแรมที่ภูเก็ตนะทุกคน โรงแรมนี้เป็นโรงแรม 5 ดาวเหมือนกันทุกคน มุมส่วนตัวเห็นไหมคะ จากที่เรานั่งอยู่ข้างหลังอ่ะ เขาจะมีมุมกั้นน้ำนะคะ แล้วเขาเข้าไปตรงห้องนอนได้เลย แล้วเวลาเรามองเห็นวิว สามารถมองวิวสระว่ายน้ำกับทะเลข้างหน้า ทุกคนเห็นไหมคะ เห็นภูเขาเห็นทะเลเป็นเส้นน้ำเดียวกันเลย ไม่ได้อันตรายช่วงระหว่างที่เอี้ยงเล่นน้ำว่ายน้ำระหว่างขอบสระข้างล่างมันก็จะเป็นสเต็ปหนึ่งนะคะ แต่ในภาพเนี่ยคือเป็นระดับน้ำเดียวกับภูเขากับทะเลกับสระว่ายน้ำคือเส้นน้ำอันเดียวกันเลยสวยงามมากจริงๆทุกคน เอี้ยงเล่นน้ำถ่ายรูปตรงเนี้ยทุกคนเชื่อไหม ตั้งแต่เช้าแล้วยังกลับเข้าไปกินอะไรเล็กๆน้อยๆในห้องอะค่ะ แล้วยังกลับออกมาคือเล่นน้ำสองช่วงเวลาจนกระทั่งแบบว่า ทุกคนดูในภาพถัดมานะคะ คือยังเล่นน้ำจนถึงพระอาทิตย์ตกกันเลยอะทุกคนดูมุมความสวยงามของเขาดูสิคะ ดูเหมือนจะน่ากลัวแต่วิวมันสวยมากตรงเนี้ย ภาพเป็นล้านแต่ดีนะเนี่ย ภาพที่ยังหาได้จากโฟโต้อะโปรแกรมโฟโต้ใน Google ทุกคนเข้าไปดูได้เลยนะคะ ถ้าภาพไหนที่เราลบแล้วความรู้นิดนึง ทุกคนก็เข้าไปหาในโฟโต้ได้ ขอบคุณนะคะทุกคนสำหรับการชมคลิปจนจบ สวัสดีค่ะ